เอาอะไรอยู่แล้วเนี่ย คือต้องเปลี่ยนใหม่ ถ้าท่านมองว่าไอ้ข้อโต้แย้งเนี้ย มันเป็นความโชคดีของท่านจังเลย ที่ลูกค้าเขายอมบอกว่าเขาไม่สบายใจเรื่องไหน หรือเขากังวลเรื่องไหน
มันไม่สำคัญหรอกว่าโปรเจกต์ของคุณนะมันจะเจ๋งขนาดไหน สิ่งที่มันเจ๋งที่สุดคือ คนที่เป็นเซลล์อ่ะจะสร้าง trust หรือความไว้วางใจในตัวของลูกค้าได้อย่างไร
ถ้าพูดในมุมของธุรกิจของพวกเราอ่ะไอ้เจ้า problem ในที่เนี้ยมันก็คือเรื่องของ pain point first impression ลูกค้าต้อง imprint คือวิธีการพูดของคุณคือ ท่านต้องตามไปด้วยเหตุผลเสมอว่าถามสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เรียกร้องว่าไอ้สิ่งแรกที่เขาพูดมา มันเป็นข้อโต้แย้งที่แท้จริงต้องชวนคุย ชวนคุยเพื่อ make sure ว่า อ๋อ โอเค เรื่องจริง หรือว่าเซลล์ไม่ห้ามผิดแต่ตัวเดียวเลยเหรอ คุณต้องเป็นทุกอย่างเลยใช่ไหม ไม่มีลูกค้าคนไหนชอบคนเป็น robot นะกับ zero personality คือแข็งทื่อ คนเดินเข้ามาในโครงการเจอเซลล์เพราะอยากคุยกับมนุษย์โอเคไหมคะโอเคไหมคะวันนี้เราพบกันเราก็มีวาสนาต่อกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ